สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิรนันท์ แสงน้อยนะคะ รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาทำความสะอาดห้องนอนกับห้องน้ำกันนะคะ เราเริ่มต้นด้วยห้องนอนกันได้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะในการทำความสะอาดห้องนอนค่ะ ก็คือ ก็จะมาเข้ามาในห้องนอนปุ๊บก็ดูความเรียบร้อยก่อนค่ะ ก็คืออันดับแรกคือดูขยะทิ้งขยะก่อนนะคะ ตรวจสอบว่าเออในห้องนอนนี่เราทิ้งขยะอะไรไว้บ้าง เช่นขวดน้ำที่ดื่มแล้วนะคะ เราก็อาจนำมาทิ้งใส่ถังขยะก่อนค่ะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ เราก็จะเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทก่อนนะคะ
ต่อมานะคะเราก็จะพับผ้าห่มค่ะ พับผ้าห่มเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็ทำความสะอาด ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเราต้องอ่าเราต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะแต่พอดีว่าเปลี่ยนไปแล้วเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะก็เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรแค่จัดให้เรียบร้อยค่ะของที่อยู่บนเตียงก็เอาออกมาเก็บไว้ เก็บไว้ในที่ที่ที่เราวางประจำอยู่แล้วนะคะ เก็บไว้ให้อยู่กับที่ที่มันจัดไว้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คืออุปกรณ์ก็มีไม้กวาดแล้วก็ไม้ถูพื้นนะคะ ก็คือกวาดห้องนอนแล้วก็ถูห้องค่ะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือถูห้องค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดห้องนอนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อลืมไป ถ้าตรงนี้เป็นที่เก็บของอะไรก็จัดให้มีความเรียบร้อยนะคะ เก็บให้มันเข้าที่เลยค่ะ เข้าที่ของในบ้านเรานะคะ ว่าเอ้ยเราจะวางไว้ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ ค่ะ แล้วต่อมาก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่เพิ่งทำความสะอาดไป แล้วก็เตียงที่เพิ่งจัดอะไรเนี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยกับการทำความสะอาดห้องนอนแล้วค่ะ ไปดูห้องน้ำต่อกันเลย ที่ที่สองนะคะก็คือทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี นี่ค่ะ แล้วก็แปรงขัดนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ขัดกับอ่างล้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตรวจสอบไฟว่ามันเสียหรือไม่เสียนะคะ ค่ะนี้ติดแต่สองดวงก็คือไม่เสียแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะมาฉีดอันนี้นะคะ ลงโถส้วมกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะเปิด แล้วก็ฉีด ฉีดทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็ไปทำส่วน ส่วนแรกนะคะ กับอ่างอาบน้ำก็คือเอาน้ำไล่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือฉีดน้ำยาอะไรไปหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มขัดกันได้เลยค่ะ
ขัดให้สะอาดเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีน้ำยาล้างอยู่ พอทำเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มล้างด้วยน้ำเปล่ากันได้เลยนะคะ
นี่นะคะ พอเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผ้านะคะ เช็ดให้แห้งค่ะ ไล่มาเลย ให้ไม่มีรอยน้ำนะคะ ให้มันเช็ด
หรือเราจะเอาผ้าหมาดๆกว่านี้เช็ดอีกก็ได้ค่ะ เช็ดให้แห้งก่อน โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวผ้านี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ผ้านี้จะชุบดีกว่า เพราะว่าไม่เปียก ค่ะ นี่ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับอ่างอาบอ่างล้างหน้านะคะ ต่อมาก็ทำความสะอาดกระจกนะคะ อุปกรณ์ก็มี นี่ค่ะ น้ำยาเช็ดกระจก แล้วก็ฉีดไปเลยค่ะ
ฉีดแล้วใช่ไหมคะ ก็เอาผ้าเช็ดกระจก
ทำความสะอาดค่ะ เราก็จะเห็นความแตกต่างว่าสะอาดขึ้น โอ้ สะอาดขึ้นมาแล้วค่ะ ก็คือเสร็จตรงส่วนของอ่างล้างหน้าเรียบร้อยค่ะ
ต่อมาเราก็มาถึงขั้นตอนในการทำความสะอาดโถชักโครกนะคะ เราก็เอานี่ค่ะ ขัด
เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อความสะอาด นี่ค่ะ ต่อมาเราก็เอาฟองน้ำนะคะที่ไว้ทำความสะอาดค่ะมาถูค่ะ ถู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  ให้คิดว่าสะอาดเลยนะคะ
ทำความสะอาดเสร็จนะคะ ก็กดฝาชักโครกลงค่ะ
จากนั้นฉีดได้เลยค่ะเพื่อทำความสะอาดให้คิดว่าสะอาด นี่นะคะเราก็จะเห็นความแตกต่างนะคะว่าตอนแรกมันสกปรก ค่ะแล้วส่วนนี้เราขัดไปแล้วนะคะต่อมาเราก็เอาผ้า ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ไม่เปียกนะคะก็เช็ด เช็ดให้รอบๆเลยค่ะ รอบๆที่เราทำความสะอาดไปแล้วนะคะแล้วส่วนนี้ก็ทำความสะอาดไปแล้วค่ะเหลือแค่เช็ดเช็ดเช็ด ผ้าอาจจะเปียกนะคะค่ะนี่ก็เสร็จ
ต่อมาเราก็จะมาทำความสะอาดประตูกันนะคะ นี่นะคะเอาผ้าที่ไม่เปียกนะคะเช็ดค่ะ เช็ดประตูทั้งด้านนอกด้านในเลยนะคะ ให้สะอาด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือการขัดพื้นห้องน้ำนะคะอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่นะคะ ถัง ค่ะทำไมถึงเอาถังมานะคะก็เพราะว่า เอ่อ ถ้าถ้าฉีดอันนี้ลงไปเลยนะคะมันจะทำให้พื้น เสื่อมง่ายเสื่อมไวก็เลยเอามาผสมกับน้ำเปล่า แล้วเราก็ราดไปเลยค่ะ
มาทำการขัดกัน แล้วเราก็ฉีดน้ำไล่เลยค่ะ